หลอกฉันทำไมให้ไปเอารักคุณ แล้วมาทารุณให้ช้ำแทบบ้า เคยเห็นใจกันสักวันบ้างไหม ฉันเคยทุ่มใจให้คุณนานมา รู้ไหมคุณค่ามันค่าทั้งเป็น คุณมีกี่คนมอบใจให้เขา แล้วทำไมเล่ามาหลอกฉันเล่น บอกกันตรงๆก็ได้ไม่ว่า แต่ทำอย่างนี้นี่ช่างเลือดเย็น โทคุณมองเห็นฉันเป็นอะไร เห็นเป็นตัวตน หรือคุณเจ้าขาหรือเห็นเป็นลาเป็นหมาเป็นไก่ เอาไว้ใช้งานจับเชือดคอต้ม เห็นเป็นขนมถ้วยฟูสายไหม จะได้เลียลิ้มชิมให้ละลาย หลอกฉันทำไมให้ไปรักลง ให้นอนพะวงลงเพอแทบตาย ได้หัวใจฉันไปหั่นขยี้จนฉันร้าวรวดปวดใจไม่หาย คุณช่างใจร้าย หลอกได้หลอกดี